ปลาสดๆโลละ60 บาทจ้าปลาไหมจ้ามีปลาทุกชนิดเลยนะจ๊ะ
พ่อคะอันไหนครึ่งราคาเหรอคะ
อันนี้ไง
อ๋องั้นฉันเอาอันนี้ตัวหนึ่ง
ได้ อ่ะ
แป๊บหนึ่งนะพ่อคะเดี๋ยวฉันสแกนดีกว่าค่ะ
ค่าเช่าบ้านมันเลยจะจ่ายถ้าไม่มีก็ใส่หัวไปเลย
พ่อคะงั้นฉันไม่เอาแล้วนะคะ
เอานี่แค่ปลาตายขึ้นราคายังไม่มีปัญญาจ่ายเหรอนี่เราจะมาเดินตลาดไม่อายคนเหรอวะเฮ้ย
พี่บอสเงินที่อยู่ในลิ้นชักล่ะ
ที่รักดูเลนส์กล้องใหม่พี่สิโคตรสวยเลยโฟกัสคมมาก
และอย่าบอกนะ ว่าพี่เอาเงินค่าเช่าห้องเนี่ยไปซื้อเลนส์กล้องพวกนี้นี่พี่รู้อะไรปะว่าวันนี้เนี่ยเขามาทวงค่าเช่าห้องแล้วถ้าพรุ่งนี้เราไม่มีจ่ายให้เขาเราได้ไปนอนใต้สะพานแน่
โถ่เว้ย จะบ่นอะไรนักหนาเรารอให้พี่เป็นตากล้องมืออาชีพก่อนพี่จะเลี้ยงดูหนูเองตอนนี้ก็ประหยัดประหยัดไปก่อนแล้วกัน
หนูเกลียดคำว่าประหยัดชีวิตนี้หนูประหยัดมามากพอแล้วงั้นพี่ก็เชิญอยู่กับกล้องของพี่ไปเลยนะ
อ้าวตั๊กแกยังไม่กลับอีกเหรอเนี่ยฝนตกแล้วเนี่ยงั้นฉันกลับก่อนนะแกบ๊ายบาย
ฮัลโหลค่ะผู้จัดการ
ตั๊ก วันนี้ฝนตกหนักเลยอะ เธอจะมาทำพาร์ทไทม์อยู่ไหม
ไปค่ะเดี๋ยวหนูจะรีบไปเดี๋ยวนี้เลยค่ะ ผู้จัดการคะวันนี้มีอะไรเหลือบ้างคะ
อ๋อ วันนี้เหลืออย่างเดียวเองอะตั๊ก แต่ว่าฉันห่อไว้ให้แล้วแหละ
<laughs> ขอบคุณมากเลยนะคะ
ตั๊ก ตั๊กเป็นอะไรอะตั๊ก ตั๊ก ตั๊ก คนไข้คะลุกไม่ได้นะคะ
คุณพยาบาลคะฉันไม่ได้เป็นอะไรนะคะฉันก็แค่ทำงานหนักไปหน่อยอะก็เลยเป็นลมอะเดี๋ยวแค่นอนพักเฉยๆก็หายแล้วค่ะ
คนไข้จะลุกเร็วแบบนี้ไม่ได้นะครับ ถ้าลมมาจะแย่เอา คุณเป็นแม่คนแล้วนะครับทำอะไรระวังหน่อย
แม่เหรอ
ที่รักมาพอดีเลยเป็นแบบให้พี่หน่อยสิพี่กำลังหัดถ่ายมุมนี้อ่ะโอเคมุมใหม่ยิ้มนะยิ้มกว้างๆทำไมอ่ะหนูก็ชอบให้พี่ถ่ายไม่ใช่เหรอฮะโอเคหันข้างๆผมปิดตายิ้มน่ารักน่ารัก
หยุดถ่ายได้ละ โอ๊ยก็บอกว่าให้หยุดถ่ายไง วันๆเนี่ยก็เอาแต่ถ่ายรูปไอ้รูปที่ถ่ายออกมาเนี่ยมันเอามาซื้อข้าวกินได้ไหม เอากล้องนี้ไปขายทิ้งซะ แล้วก็เอาเงินเนี่ยมาจ่ายค่าห้อง เอามาสิ
เอามาตักปล่อยนะพี่บอกให้ปล่อยไง มันผิดมากเหรอวะที่ทำตามความฝันของตัวเองอ่ะ
ใช่ พี่ทำตามความฝันของตัวเองอะ มันไม่ผิดหรอก แล้วหนูล่ะหนูที่ทนอยู่กับพี่มาตั้ง3 ปีอยู่ห้องแคบๆแบบเนี้ย ฝนตก หนูก็ไม่กล้าเรียกรถ แม้แต่สั่งข้าวเนี่ยหนูยังไม่กล้าสั่งพิเศษเลย ขนาดตอนนี้หนูป่วยหนูยังไม่กล้านอนโรงพยาบาล หนูน่าจะเชื่อฟังแม่หนูตั้งแต่ที่แรกอะว่าหาผัวเนี่ยน่าจะหาที่มันมีบ้านมีรถอยู่แล้วชีวิตจะได้สบาย
อ๋อ พี่เข้าใจแล้ว เพราะพี่มันจนใช่ไหมล่ะ แล้วที่หนูอยู่กับพี่ทุกวันนี้หนูไม่มีความสุขบ้างเลยหรือไงอ่ะ
เออไม่มี หนูไม่มีความสุขเลย ความรักอะ มันก็แค่เรื่องไร้สาระ ถ้าพี่รักหนูเนี่ย พี่ให้อะไรหนูบ้างล่ะ หนูก็รักพี่เหมือนกัน แล้วหนูได้อะไรตอบแทนมาบ้างไหม ความรักอะ มันกินไม่ได้หรอกนะ หนูอะ ทนลำบากกับพี่ได้ แล้วลูกของเราอะลูกของเราจะใช้ชีวิตอยู่ยังไง
ลูกเหรอ ที่รักคือพี่ขอโทษนะงั้นเราไปจดทะเบียนกันตอนนี้ก็ได้พี่ขอโทษจริงพี่ไม่รู้อ่ะ
เราเลิกกันเถอะ หนูไม่อยากให้ลูกอะ ต้องมาใช้ชีวิตสิ้นหวัง เหมือนกับหนู
เธอนั้นไม่ต้องการฉันแล้วคนที่ใจหล่นหายมันไม่มีเรี่ยวแรงแม้จะหายใจ
โอ้ย กล้องราคาตกเป็นแสนถ้ามันพังขึ้นมาเนี่ยมึงมีปัญญารับผิดชอบไหมนู่นไปช่วยเก็บสายไฟนู่นไป
ครับพี่ขอโทษครับขอโทษครับ เป็นไงบ้างอะ ไม่เจอกันนานเลยนะ ตอนนี้พี่เลิกถ่ายรูปแล้วนะ ช่วงนี้ก็ทำงานกองถ่ายอยู่อะ แต่ก็พอจะมีเงินเก็บนิดๆหน่อยๆแต่ หนูกับลูกเป็นยังไงบ้างเหรอ ตั๊ก พี่พูดขนาดนี้แล้วหนูไม่คิดจะพูดอะไรกับพี่บ้างเหรอ
จะให้พูดอะไรเหรอคะคุณลูกค้า
ตั๊ก หนูรู้ไหมว่าพี่คิดถึงหนูมากอะ เรากลับมาเป็นเหมือนเดิมได้ไหมตั๊ก
กลับมาแล้วเหรอคะที่รัก ทำไมไม่ลงรถอ่ะพี่ เราเองก็ต่างมีชีวิตใหม่เป็นของตัวเองแล้วอะ ลงรถเถอะค่ะ คุณลูกค้า
มันเจ็บจนทนไม่ไหว อยากบอกเหลือเกินยังรักเธอ แต่คงไม่มีความหมายเมื่อเธอนั้นไม่ต้องการฉันแล้วคนที่ใจหล่นหายมันไม่มีเรี่ยวแรงแม้จะหายใจ เป็นต้นไม้ที่มันใกล้